สรุปข่าวเที่ยงคืนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบสอง กรกฎาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงคืนนี้ขอเสนอผีมีแนวโน้มที่ดีลงเอยค่าตัวเฟรงกี้ หกสิบห้า ล้านยูโรนะ โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีทิศทางที่ดีในการเจรจากับทางบาร์เซโลนาเรื่องขอข้อเสนอในการคว้าตัวเฟรงกี้เดยองกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์โดยทางสกายสปอร์ตสื่ออังกฤษรายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการเจรจาที่ดีเรื่องของค่าตัวของเดยองและก็มีแนวโน้มที่จะตกลงกับทางบาร์เซโลนาในภาพรวมได้แล้วแม้ยังไม่สามารถจะบรรลุข้อตกลงในทุกรายละเอียดได้ก็ตามทีโดยการรายงานข่าวระบุว่าริชาร์ดอาร์โนประธานบริหารจอห์นเมอร์ทัฟผู้อำนวยการฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงเจรจาอย่างต่อเนื่องกับทางผู้บริหารฝั่งบาร์เซโลนาโดยเชื่อนะว่าข้อเสนอที่เป็นที่น่าพอใจอยู่แล้วที่จำนวน หกสิบห้า ล้านยูโรหรือราว ห้าสิบหก ล้านปอนด์บวกกับโบนัสตามเงื่อนไขข้อตกลงระหว่าง สอง สอง สโมสรอีกจำนวนหนึ่งที่ยังไม่สามารถระบุตัวเลขได้ในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามยังคงมีรายละเอียดหลายประเด็นที่ต้องสะสางร่วมกันอาทิเช่นบาร์เซโลนายังคงค้างค่าจ้างเดยองที่เชื่อกันว่าตัวเลขสูงถึง สิบเจ็ด ล้านปอนด์หลังจากไม่สามารถจ่ายค่าเหนื่อยเต็มจำนวนได้นับตั้งแต่การระบาดของโควิด สิบเก้า แม้ประธานสโมสรโจนลาปอร์ตาตอกย้ำจุดยืนไม่ต้องการจะขายกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์รายนี้แต่ก็ยังรับว่าเรื่องค่าจ้างจะต้องมีการปรับลดในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เลวันดอฟสกี้อาจจะดักได้ย้ายบาเยิร์นมิวนิกสมใจอยากในช่วงสัปดาห์นี้ก็เป็นได้ โดยทางโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กองหน้าทีมชาติโปแลนด์อาจได้ย้ายออกจากทางบาเยิร์นมิวนิกเร็วที่สุดคือสัปดาห์นี้ โดยทางสกายสปอร์ตเยอรมนีนะฮะรายงานข่าวนะว่าบาเยิร์นมิวนิกคาดว่าจะรับข้อเสนอสุดท้ายจากทางบาร์เซโลนาจำนวนกว่า ห้าสิบ ล้านยูโรไม่รวมโบนัสตามเงื่อนไขอีกจำนวนหนึ่งเป็นค่าตัวในการย้ายทีมของเลวันดอฟสกี้ซึ่งอาจจะทำให้ทางเสือใต้ยอมใจอ่อนตอบรับข้อเสนอฉบับนี้ก็เป็นได้ โดยค่าตัวของเลวันดอฟสกี้จะช่วยสนับสนุนเม็ดเงินให้บาเยิร์นมิวนิกในการทุ่มข้อเสนอในการคว้าตัวมัชชัยเดริกเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของจูเวนตุสที่ถูกตั้งราคาเอาไว้สูงถึง แปดสิบ ล้านยูโรเป็นอย่างน้อยโดยทางฮาซัน ซานิฮามิซิสผู้ในการการกีฬาเดินทางไปถึงตูรินแล้วเพื่อเปิดการเจรจาโดยตรงกับทางผู้บริหารเบียงโคเนรีโดยสำหรับทางเลวันดอฟสกี้ที่ยังเหลือสัญญากับทางบาเยิร์นปีสุดท้ายเพิ่งเดินทางกลับไปรายงานตัวกับต้นสังกัดตามกำหนดการและก็ผ่านการตรวจร่างกายในช่วงปรีซั่นที่โรงพยาบาลในเมืองมิวนิกเป็นที่เรียบร้อยพร้อมลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมในวันอังคารนี้เลยก็ว่าได้นะในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ ผียุคใหม่ทุบหงไป สี่ต่อศูนย์ อุ่นเครื่องปรีซีซั่นที่ไทย โดยแมนยูจัดทัพแกร่งกว่าไล่ยิงลิเวอร์พูลสามประตูตั้งแต่ครึ่งแรกก่อนจบเกมด้วยชัยชนะไป สี่ต่อศูนย์ ในศึกเกมแดงเดือดนัดอุ่นเครื่องปรีซีซั่นที่ประเทศไทยนะ โดยเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นนัดแรกของทั้งแมนเชสเตอร์และก็ลิเวอร์พูลเป็นศึกแดงเดือดที่จัดขึ้นในประเทศไทยภายใต้ชื่อรายการ The Match Bangkok Century Cup สองพันยี่สิบสอง โดยแมนยูเกมแรกนะฮะของกุนซือใหม่เอริกเชนฮากจัดนักเตะทีมชุดใหญ่ลงเล่นทั้งหมดในรุ่นก็จะมีอองโตนี่มาซิยานที่กลับมาจากการยืมตัวไปเล่นเซบีย่าฝั่งลิเวอร์พูลเจเกนคอปขนตัวสำรองลงเล่นเยอะโดยเฉพาะแนวรับที่มีสองดาวรุ่งอย่างทางไอแซคมาบายากับทางลุคแซมเบอร์และก็แนวรุกมีตัวใหม่อย่างทางฟาบิโอคาร์วัลโญลงตัวจริงในครั้งนี้ โดยกันนี้สิบนาทีแรกลิเวอร์พูลทักทายก่อนเลยจากทางลุยดิอาสปั่นด้วยขวาในกรอบเขตโทษให้กับทางดาบิด เดเคอาออกไปแรงเซฟ สิบสองนาทีต่อมาแมนยูเป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อนต่อศูนย์จากทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสหยอดบอลจากด้านขวาให้กับทางไอแซคมาลาบาเตะสกัดเท้าซ้ายไม่ดีกลายเป็นตั้งให้กับทางจอห์นซันโชแปะเท้าขวาระยะสิบสองหลาเสียบมุมไปแบบสุดยอดต่อมานาทียี่สิบนะผมหงแดงน่าจะได้ประตูตามตีเสมอแล้วเมื่อทางฟาบิโอคาร์วัลโญบอลเล่ด้วยซ้ายในกรอบเขตโทษไปชนเสาหลังจากนั้นนาทีเดียวลุยดิอาสก็ปั่นด้วยขวามุมเดิมเช็ดเสาออกไปอีกครั้ง ผีแดงก็ไม่ยอมพลาดนะฮะยิงเพิ่มเป็นสองต่อศูนย์ทันทีให้กับทางทีมแมนยูของเราเมื่อทางอองโตนี่มาซิยานเกี่ยวบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษแต่นั้นโดนสกัดเอาไว้ได้บอลไหลออกมาเข้าทางเฟร็ดบรรจงชิปนิ่มๆด้วยเท้าขวาจากระยะยี่สิบสองหลาลอยข้ามมืออาริซงเข้าไปอย่างสวยงาม พอเสียสองประตูครบเปลี่ยนตัวสิบคนยกเว้นผู้รักษาประตูคือเจอลมาติฟคอสตัสซิมิคาสบริตเรียนมานูเอลมูเกเรฟตอฟเคอร์ติสโจนเจมิเนอร์อเล็กออกเล็กเชมเบรนบ๊อบบี้คลาร์กเลสตันครักสันสเตฟานเบเซติชลงเล่นแทนเปลี่ยนตัวปุ๊บเสียประตูเพิ่มทันทีปั๊บเมื่อทางบริตวิลเลียมพลาดเสียบอลเองอองโตนี่มาซิยานควบเข้าไปโดนเดี่ยวกับทางอลิซงและก็ชิปด้วยขวามุมแคบเข้าไปเป็นสามต่อศูนย์ แมนยูยังบุกได้อย่างน่ากลัวแทบทุกจังหวะนะฮะเมื่อทางนาทีที่สามสิบหกซานโชประจังหวะไหลให้กับทางเจโก้ดาโลดวิ่งสอดขึ้นมายิงยัดมุมแคบไปชนเสาจบครึ่งแรกนำไปก่อนสามต่อศูนย์มาสู่ครึ่งหลังผีแดงเปลี่ยนสิบตัวยกเว้น เด เคอา โดยส่งอารอนมิสกาเอริกบายี่อเล็กเชลเลสไทเรลมาเลเซียดอนนี่ฟันเดอร์บีกชาลีซาเวชซีดานอักเบล อันโทนีเอรังกาฟากุนโดเปยิสตรีอามัดดิยันโรลงสนามขณะที่ทางหงแดงให้อาเดรียนลงเฝ้าเสาในครึ่งหลัง ต่อมาครึ่งหลังนะผมนาทีที่หกสิบเอ็ดนะฮะลิเวอร์พูลเปลี่ยนอีกสิบคนคือโมเมดซาลาห์ฟาบินโญเฟอร์จิล ฟันได อิบราฮิมาโกนาเต้ จิโก้อันคาโตรานาบีเกตาเทนริสเดอร์อาโนแอนดรูโรเบร์สันโทมัสฮิลและก็ดาวิชนูเยสลงสนาม ขณะที่ทางแมนยูให้ดาบิด เด เคอาที่บาดเจ็บเล็กน้อยออกมาพักส่งทอมฮีตันเฝ้าเสานาทีที่หกสิบแปดจากนั้นนาทีเจ็ดสิบนูเยสได้ส่องด้วยขวามุมแคบฮีตันพุ่งเซฟได้เต็มมือ จากจังหวะสวนกลับของแมนยูกลายเป็นสี่ต่อศูนย์จนได้นะฮะเมื่อเริ่มจากทางเอริกบายี่ตัดบอลได้จากแนวรับและก็ลุยขึ้นมาเองฝากบอลไปให้กับที่ฟาคุนโดเปยิสตรีทะลุขึ้นไปตรงกลางสนามจ่ายออกขวาไปให้กับทางอามัดดิยันโรและก็ปาดเข้ากลางกลับไปให้กับทางเปยิสตรีไปด้วยขวาเข้าไปง่ายๆในครั้งนี้หงแดงได้ตีไข่แตกได้บ้างช่วงท้ายเกมซาร่ายิงไปชนเสาโนเยสซ้ำหนึ่งๆข้ามคานไปซะอย่างนั้นจบเกมแมนยูถล่มทางลิเวอร์พูลไปสี่ต่อศูนย์เกมอุ่นเครื่องปีสั้นนัดแรกของทั้งสองทีม ส่วนรายชื่อนักเตะทั้งสองทีมนะฮะทางฝั่งแมนยูนั้นก็จะมีดาบิด เด เคอา ติโก้ดาโลดราฟาเอลวาลานวิกเตอร์ ลินเดเลิฟลุคชอสกอตแม็กโทมิเน่เฟร็ดเจดอนซันโชบรูโน่เฟอร์นันเดสมาคาส แรชฟอร์ดและก็อองโตนี่มาซิยานส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลก็จะมีอลิสันเบเกอร์ไอแซคมาบายาโจโกเมสนาธาเนียลฟิลิปลุคแชมเบอร์ไทเลอร์เมอร์ตันจอร์แดนฮันเดอร์สันฮาวิเอเรียชฟาบิโอคาร์บันโจ โรเบโตฟิมิโนและก็ลุยดิอาส เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับสุดปลาบปลื้มใจได้สวมชุดผีแดงมาเลเซียเปิดปากหลังประเดิมสนามกับทางแมนยูในครั้งนี้ โดยทางไทเรลมาเลเซียแบ็กซ้ายตัวใหม่ของทางแมนยูเปิดอกแต่ว่าตื่นเต้นไม่ใช่น้อยที่ได้ประเดิมสนามกับทางผีแดงทันทีโดยถูกส่งลงไปเล่นเป็นตัวสำรองในเกมแดงเดือดนัดชนะลิเวอร์พูลไปสี่ต่อศูนย์ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานวันอังคารที่ผ่านมาซึ่งมาเลเซียกองหลังทีมชาติฮอลแลนด์เป็นการเซ็นสัญญารายแรกของเอริกเชนฮากนายใหญ่ร่วมทีมชาติที่ดึงเข้ามาจากทางเฟเยนูร์ดโดยเจ้าตัวได้ลงเล่นในเกมเดอะแมตช์บางกอกเซนจูรี่คัพช่วงต้นครึ่งหลังแทนที่ลุคชอเป็นการประเดิมสนามกับต้นสังกัดใหม่โดยเขาได้บอกว่าผมนั้นมีความสุขเป็นอย่างมากเลยนะความรู้สึกทึ่งมากที่อยู่กับทางทีมนี้และก็ได้สวมเสื้อของสโมสรแห่งนี้ มันยังคงลำบากมากมันเป็นเกมที่ยากแต่เราทำกันได้ดีเราเล่นเกมรับได้ดีผมมองว่าเราจะทำแอสซิสต์ให้กับทีมได้และก็ช่วยเพิ่มพละกำลังให้กับทางทีมได้ซึ่งแน่นอนว่าผมรอคอยการได้เล่นในเกมพรีเมียร์ลีกมานานแล้วมันเป็นความใฝ่ฝันของผมและตอนนี้ผมได้อยู่กับทีมแล้วเป็นว่างานนี้มาเลเซียไอ้หนุ่มหน้ามนนักเตะหน้าใหม่ของทางผีแดงในครั้งนี้ถือว่าดูแล้วไม่ธรรมดาจริงนะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ชอหวานเทนฮากบอสมีทรงแบบนี้ที่หามานานแล้ว โดยการที่ทางลุคชอนะฮะแบ็กซ้ายคนที่อยู่เป็นของทางแมนยูชอบการปั้นขุมกำลังของผู้จัดการทีมคนใหม่เอริกเทนฮากเพราะมีแผนงานแนวทางชัดเจนแบบที่ไม่เคยเห็นจากบอสคนหนึ่งก่อนเลยเล่นเอาทางลาร์บังนิกและก็ทางนรอมโอเล่กัสชานะฮะสะดุ้งหยง โดยเทนฮากนั้นได้ชื่อว่าสไตล์ชัดเจนมาตั้งแต่คุมอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมแห่งเอเดดิวิชีฮอลแลนด์ครั้นพอมาทำหน้าที่ในโอลด์แทฟฟอร์ดก็ยังมีทิศทางเช่นเดิมจะทำให้ตลอดสองสัปดาห์นั้นเมื่อมีโอกาสคลุกคลีจะถูกใจชออย่างยิ่งโดยเขาได้บอกว่ามันชัดเจนว่าเทนฮากคนนี้คือผู้จัดการทีมระดับหัวกะทิแกมีโครงสร้างวิธีการหากอยากจะปั้นทีมในแบบที่อยากจะให้เล่นต้องทำอย่างไรบ้างการเปิดปากกับทางเมโทรฉลองวันเกิด ยี่สิบเจ็ด ปีเราไม่มีทรงแบบนี้มานานสักระยะหนึ่งแล้วชัดเจนก็อย่างที่เห็นในฤดูกาลก่อนและมันก็เป็นปีที่น่าผิดหวังเป็นอย่างยิ่งทีมต้องกู้ผลงานจากผลงานเมื่อฤดูกาลก่อนและแกก็เคี่ยวเข็นให้เราซ้อมหนักซึ่งสมควรแล้วก็พยายามมองไปข้างหน้าในฤดูกาลใหม่เพราะมันจะต้องดีขึ้นกว่าเดิมกว่าปีก่อนๆอย่างแน่นอนแม้ชอจะแดกดันลังนิกแต่ลุงวัยสามปีรายนี้ก็เตะฝุ่นไม่นานไปคุมทีมชาติออสเตรียแล้วต่างกับทางโซชาตกงานมาครึ่งปีในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นสรุปข่าวลสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเที่ยงคืนครับขอบคุณทุกคนตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ